สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ช่องเลือดบ้านนอกครับ แม่ถุงทองก็ยังบ่เกิดแต่ครับ บ่ฮู้ว่าจะไปเกิดเมื่อใด แต่ก็มีสัญญาณว่ามันใกล้จะเกิด โอ้ประมาณนี้ครับ ต้องคอยดูเอา ไปเข้าคอกไป ปุ้นเข้าคอกปุ้นเร็ว เข้าไปในปุ้นเร็ว ไปเข้าไป ไป เริ่มชินแล้วครับ โอ้ละ โอ้ต้องเข้าคอกแล้ว ตัวน้อยๆวันนี้มันสอบสุนครับ ต้องแยกออกมาก่อน เพียงก็มันจะเคยกินเห็นไหม คาราบาวก็เริ่มชินแล้วครับ ไปอยู่ตัวเดียว ไม่เลือกตัวเข้ามาครับ เลือกก็แข้งก็ขาละหญ้าในโต่งมันหนักครับ เล็มอยู่ในโต่งก็ขี้ปุ่มใหญ่ได้ คืนทำท่าว่าจะเกิดแต่ก็บ่เกิด ต้องรอน้ำนม รอเช็คเต้านม เต้านมก็ยังบ่ค่อยตึงตัวใดนะครับ มันต้องหย่อนก็ได้เห็นน้อยหนึ่ง มันจะเกิดมันก็เกิดควายนี่ มันก็เหมือนงัวครับงัวนี่ถ้าหันปุ๊บ <laughs> นับไปสามสี่ชั่วโมงครับ เกิดแน่นอน วัวนี่จะใช้ระยะเวลาสั้นกว่า แต่ควายนี่มันเมินกว่าครับ แล้วก็ก่อนจะเกิดนี่บ่ค่อยได้หันครับ บ่ค่อยบ่ค่อยได้หันอาการก่อนมันจะเกิด เพราะว่ามันลักเกิดคนเดียวตลอดเลย เวลาอยู่กับคอกดินนี่มันก็จะบ่มีปัญหาเรื่องกีบตีนครับ อยู่กับฝุ่นอยู่กับดิน ไม่ต้องกังวลเรื่องควายเจ็บตีนงัวเจ็บตีน แล้วก็มันต้นทุนบ่สูงตัวครับ ต้นทุนการทำโรงเรือน ก็ทำแค่หลังคา เราก็บ่ต้องไปเทปูน แล้วก็มันเก็บขี้เอาครับ เดี๋ยวถ้าถุงทองเกิดได้สักวางสักคราวก็จะย้ายเอาถุงเงินเข้ามาอยู่ตัว แล้วก็อาจจะได้ปล่อยแม่หนุนไว้ข้างนอกครับ เพราะว่ามัดตลอดเลยแม่หนุนเนี่ย มันจะปล่อยมันพอง ปล่อยแม่หนุนกับไอ้กั้ม มันได้เดินพอง มันก็จะขี้ไว้เป็นตีเป็นตางสำหรับตัวที่แยกออกมา ท่านี้เวลาฝนตกมามันก็จะสาดเข้ามาอยู่ครับ แต่มันบ่เป็นปัญหากับควายเนาะ ควายมันจะชอบอยู่อากาศเย็น มันบ่ค่อยชอบอากาศร้อน อยู่คอกตอนนี้จะมีลมพัดเย็นสบายครับ เหมาะกับถุงทองอยู่ ถุงทองมันขี้ร้อน เป็นคนเฒ่าก็นอนเฝ้าครับ มีเมือกออกอยู่ ก็สังเกตหลายเทื่อแล้วครับ มันบ่เหมือนงัว ความแตกต่างของมัน แต่ท้ายรถแบบนี้ก็คือใกล้จะคลอดแล้ว ใกล้จะเกิดแล้ว ฮู้เพียงประมาณนี้ครับว่ามันใกล้จะเกิดแล้ว แต่เรื่อง จะเกิดภายในกี่ชั่วโมงอันนี้ตอบบ่ได้เลยครับสำหรับควาย แต่ถ้างัวนี่ตอบได้อยู่ งัวนี่มันบ่ค่อยพลาดครับ ถ้าหันว่า เออ ท้ายมันลดประมาณนี้แล้ว นับไปแหมกี่ชั่วโมงมันถึงจะเกิดอันนี้นี่ พอได้อยู่ครับ ประมาณได้อยู่ แต่สำหรับควายนี่บ่ฮู้เลย ต้องคอยพอเต้านม แล้วก็คอยพอเก้าหางมัน ถึงจะคาดเดาได้ครับ บีบน้ำนมพอนี่ก็บ่แน่นะสำหรับควาย ว่าควายยังแม่นุ่นนี่ก็บ่มีน้ำนมก่อนจะเกิด ต้องเกิดมาเสร็จให้ลูกมันกระตุ้นถึงจะมีน้ำนม น้ำนมควายกับน้ำนมงัวนี่จะต่างกันครับ สำหรับควายในคอก ควายนี่น้ำนมเหมือนจะน้อยครับ เวลาบีบออกมานี่จะมาน้อย แต่เวลาลูกมันกินอ่ะ จะมีฟองขาวอยู่ ผมเดาได้แค่ว่าบ่เกินสิบวันครับ เกิดแน่นอน อาการประมาณนี้ บอกได้แค่ตัวเองครับ จะให้คำนวณแบบวันเป๊ะๆนี่ <laughs> บ่แม่นครับสำหรับควายนี่ ต้องคอยสังเกตอาการเอาครับ ก็ฮู้ว่าแม่หนุน บ่ค่อยชอบก็ชอบมาตื้อ มาอยู่ใกล้ โอ้เป็นจังก็เข้ามาหาอยู่ครับ เวลานอนบวกกลางต้งก็ชอบไปขึ้นขี่เพิ่น นี่ก็โดนไผมูนี่คิดนี่ ถ้าบอกว่าแก้มก็คาราบาวครับ เพราะเขามันบ่เลี่ยมจ้ะ ถ้าเป็นแม่นุนนี่ได้แผลไปแล้ว นี่แค่หนังถลอกครับ ถ้าบ้านก็ย่ำกัน ตอนนอน ควายนี่น้ำหนักมันหนักครับ หันมันตัวน้อยๆนี่มัน เป็นร้อยๆกิโลนะ มันแน่นครับ หนักแน่น มันจะหนักกว่างัวครับ อ้วนได้น้อยเดียวจะเกิดลูกครับเนี่ย แล้วก็จะผอมครับตอนเลี้ยงลูก มันบ่ค่อยตันอ้วนครับหญ้ามันเขียม ใจก็อยาก ได้ตัวแม่ครับ แต่บ่รู้ว่าจะได้ตัวแม่ก็ ลองเพราะว่าทฤษฎีที่เป็นว่า ควายถ้าให้ลูกตัวแม่ก็จะให้ลูกตัวแม่ ต่อไปแหมครับ เปอร์เซ็นต์การให้ลูกตัวแม่จะสูง ถ้าตัวไหนที่ให้ลูกตัวผู้ก็จะให้ลูกตัวผู้ตลอดครับ ลองดูว่าถุงทองจะให้ลูกตัวผู้ว่าตัวแม่ ฝากติดตามด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม